กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปติยาวิวิเจวกาเมหิปัทมังชานังอุปสัมปาชวิหรติทุกขาปฏิปทังทันธาภิญญังทุกขาปฏิปทังขิปปาภิญญังสุขาปฏิปทังทันธาภิญญังสุขาปฏิปทังขิปปาภิญญังตัสมิงสมเยภัสโสโหติอวิเคโปโหติเมธัมมากุศลากตเมธัมมากุศลายสมิงสมเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปติยาวิตากวิจารานังวุปสมาทุติยังชานังตติยังชานังจตุทังชานังปัทมังชานังปัญจมังชานังอุปสัมปาชวิหรติทุกขาปฏิปทังทันธาภิญญังทุกขาปฏิปทังขิปปาภิญญังสุขาปฏิปทังทันธาภิญญังสุขาปฏิปทังขิปปาภิญญังตัสมิงสมเยภัสโสโหติอวิเคโปโหติเมธัมมากุศลากตเมธัมมากุศลายสมิงสมเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปติยาวิวิเจวกาเมหิปัทมังชานังอุปสัมปาชวิหรติทุกขาปฏิปทังทันธาภิญญังสุญญตังทุกขาปฏิปทังขิปปาภิญญังสุญญตังสุขาปฏิปทังทันธาภิญญังสุญญตังสุขาปฏิปทังขิปปาภิญญังสุญญตังตัสมิงสมเยภัสโสโหติอวิเคโปโหติเมธัมมากุศลากตเมธัมมากุศลายสมิงสมเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยา นิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปัตติยาวิตากวิจารานังบูปสมาทุติยังชานังตติยังชานังจตุทังชานังปัทมังชานังปัญจมังชานังอุปสัมปัชวิหารติทุกขาปฏิปทังทันธาภิญญาสุญญตังทุกขาปฏิปทังขิปาภิญญาสุญญตังสุขาปฏิปทังทันธาภิญญาสุญญตังสุขาปฏิปทังขิปาภิญญาสุญญตังตัสมิงสมเยภาโสโหติอวิงเคโปโหติอิเมธัมมากุศลากตเมธัมมากุศลายสมิงสมเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปัตติยาวิวิเจวกาเมหิปัทมังชานังอุปสัมปัชวิหารติทุกขา ปฏิปทังทันธาภิญญังอาปนิหิตังทุกขาปฏิปทังขิปาภิญญังอาปนิหิตังสุขาปฏิปทังทันธาภิญญังอาปนิหิตังสุขา ปฏิปทังขิปาภิญญังอาปนิหิตังตัสมิงสมเยภาโสโหติอวิงเคโปโหติอิเมธัมมากุศลากตเมธัมมากุศลายสมิงสมเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปัตติยาวิตากวิจารานังบูปสมาทุติยังชานังตติยังชานังจตุทังชานังปัทมังชานังปัญจมังชานังอุปสัมปัชวิหารติทุกขา ปฏิปทังทันธาภิญญังอาปนิหิตังทุกขา ปฏิปทังขิปาภิญญังอาปนิหิตังสุขา ปฏิปทังทันธาภิญญังอาปนิหิตังสุขา ปฏิปทัง ขิปปาภิญญัง อัปปนิหิตัง ตัสมิง สมเย ผัสโส โหติ อวิกเขโป โหติ Ime dhammā kusalā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ chandādhipateyyaṃ viriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ dukkhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ chandādhipateyyaṃ viriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ sukhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ chandādhipateyyaṃ viriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ sukhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ chandādhipateyyaṃ viriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ tasmiṃ samaye phasso hoti avikkhepo hoti. Ime dhammā kusalā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vitakkavicārānaṃ vūpasamā dutiyaṃ jhānaṃ tatiyaṃ jhānaṃ catutthaṃ jhānaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ pañcamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ chandādhipateyyaṃ viriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ dukkhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ chandādhipateyyaṃ viriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ sukhāpaṭipadaṃ ปฏิปทา dandhābhiññaṃ chandādhipateyyaṃ viriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ sukhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ chandādhipateyyaṃ viriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ adukkhamasukhapaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ chandādhipateyyaṃ viriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ adukkhamasukhapaṭipadaṃ khippābhiññaṃ chandādhipateyyaṃ viriyādhipateyyaṃ cittādhipateyyaṃ vīmaṃsādhipateyyaṃ tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti. Ime dhammā kusalā.